สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีกกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ มา วันนี้ครับ พาเข้าป่าเข้าดอนครับพี่น้องครับ วันนี้ว่าสิมาหาของป่า มาหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดไปกินแลง มื้อนี้มันสิได้บ่นะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ย น้ำฝนตกใหม่ๆ น้ำหลั่งลงมา ฝนตก อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะเข้าป่าไปหาเห็ด ว่าสิได้เห็ดอีหยังแหน่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง มาฮอดป่าเห็ดแล้วครับพี่น้องครับ ส่ำกันนี่แหละ ป่าเห็ดละ หาแนวใหม่นี่ตอนนั้น นี่ ไปเบิ่งกันเนาะ มันบ่สิได้มีเห็ดหยังแกงบ่ ช่วงนี้ก็ฝนตกหลาย เห็ดอาจจะออก ช่วงนั้นเห็ดเผาะเนาะ ตัวนี้น่าจะมีเห็ดต่างๆ ละ เฮาไปเบิ่งเอา อะไร ให้เราให้บ่
เนี่ย ไปรอดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย แล้วเนี่ย รอดเก่าห้องหาเนาะ หาอันนี้ละ หาหน่อไม้หน่อย
เห็ดอะไรเอ่ย โอ้โห เห็ดเลย หาพี่น้อง หา หา โอ้ พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยน่ะ
โอ้
ของแท้พี่น้อง ของแท้
นั่นเด้
พัทยาเข้าป่าละหมาโลด โอ้ พี่น้อง เห็ดอะไรวะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ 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 โอ้ย นี่ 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 สองดอก นี่ โอ้ย มีแต่ดอก
คนกินแซ่บๆ
ตุ้มๆ นี่ก็จิ้มเอานะ พยายามสิบ่เอาเบิดนะ ให้มันเหลือเยื่อฮากมันเนี่ย ให้มันเกิด
อันนั้นเห็นแล้วบ่นั่น ย่างมันอยู่
โอ้ย แบบหอมเลยพี่น้อง
เดี๋ยวกะต่ามาใส่เอาไอ้ต๊อก สองดอกแรกแหกมันนี่
โอ้
ว่ามันสิบ่ทันเขา เหลือตาเขาตัวนี้
โอ้ หอมๆ เลยพี่น้อง
เหลือตาเขา
สุดยอดอีหลีวะ เขาบ่จักดอก เฮามาก่อน เฮาจักเวลามันออก เสียโลด ไป ย่างเข้าไปอีก หาแล้ว
หลายบ่ น่าจะผุดขึ้นมาหลายอยู่เนาะ ใส่ อีหลีหม่องเห็ดเผาะ
ใส่ ใส่ สองดอกสามดอก
โอ้ ผู้น่าเห็ดเผาะ
อีหลีเหี้ย
ล้างก็เคลียร์ขึ้น
เหลือตาเขา มันเหลือตาเขา มันอยู่ในป่า
ป่าเห็ดเผาะตัวนี้
ว้าย มีแต่ฮอยเสียมเนาะ ย่างเข้ามา
อันนี้เพิ่นสิเหลือตา เพิ่นสิย่างเกยย่างไกลเนาะ ตอนนี้ฝนตกซะออก
ฝนตกใส่ดิน
โอ้ย
มีเบิ่งแก่แล้วบ่ คันใส่มันดำมัน
ว่าแก่แล้วนี่
ใส่มันดำมันสิแก่
มันจริงแข็ง
เนาะ
บ่แก่
โอ้ย แก่แล้ว ตัวแก่มันก็มี กินได้คือเก่า
แต่ว่าคันผู้มากินส่ำนี้ก็แซ่บ
แต่ดอกก็ยังมันแก่ขาว
นั่น
อันเดียว หามึงอีก
อันนี้ว่าทันแก่นี่ ตัวนี้ แก่ตัวนี้สิแก่
มันเห็ดเผาะหนัง จังหวะเปลือกมันหนา
ได้แล้วครับพี่น้องครับ ได้เห็ดแล้วครับ ทั้งเห็ดไค ทั้งเห็ดเผาะ
อ๋อ มีลูกเหลือตาเขาแน่แล้ววะ
อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกิน นี่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้า ฮอยเขาเจ้าก็เอาเห็ดเผาะพี่น้อง เบิ่งเอา มันเหลือตาเขาอยู่ อันนี้สิ โอ้ บ่แม่น บกบก
บก
เจ้าเคลียร์หาเห็ด
เบิดแปนเอาอันนี้เคลียร์บ่นี่
เคลียร์บ่นี่ จะพูดว่า
น้ำ ดูเหลือตา
น้ำมันซอยจริงๆ โอ้ย นั่นๆๆๆ
ใส่
เห็นอยู่บ่
อ๋อ นี่บ่ โอ้ย ตา บ่ได้ใส่
เห็ดไคอีกแล้วพี่น้อง เห็ดไคอีกแล้ว
นี่ งาม
เอ้ย
ได้กินแต่แนวอยู่ในฮ่มนี่นะ
ตอนเขาเจ้ามาหาเห็ดนั่นอาจจะได้มื้อเนาะ มันกำลังป่ง เขาเจ้าจะบ่เห็น สองมื้อสองคืนเท่านั้นมันจะทางขึ้นเลยเห็ดเนาะ
แม่นครับ นะ ได้กินแต่ตัวเหลือตาเขานี่แล้ว กีบ
ตัดเอาหางมันเลย
ถ้าให้ดี เอากีบแล้วเฮาก็ปาดขาไว้ ให้เชื้อมันเหลืออยู่
นี่ครับเนาะ
หอมๆ เลย
อู้ อู้ ดอกแม่พี่น้อง ได้ป่นแล้วเฮา ได้ป่นแล้ว
ได้จักสามดอกนี่พอป่นได้
เออ หาอีก หาอีก เห็ดเผาะ เห็ดเผาะกับแกงเนาะ คำได้หลายเนาะ
แม่น แต่ว่า อู้ คันป่ามันมี มันไปแนวนี้มันน่าจะมีหลายอยู่เด้ผมว่า คันป่ามันออกแนวนี้
น้ำก็เห็ดเผาะพี่น้อง
เพิ่นก็สิฟางแต่เห็ดเผาะเท่านั้นเนาะ บ่ได้หาเห็ดไค มันเป็นตาออนซอนเด้ พ้อเห็ดเผาะบักหลาย
ไป โอ้ ของป่าเสื้อดีมันสิเย็น
แห้งเอา
นะฮะ
โอ้
ใช่ ใช่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้ มาเบิ่ง แกงเอาแนวนี้ ห่วย เวียนไปเวียนมาอยู่ พวกแกงหย่อนอยู่ตัวนี้ เฮ้ย
ห้อยเขาเคลียร์ เขาบ่เห็น แต่ว่าเห็ดอยู่พี้
เฮ้ย เปิดดูเบิ่ง ลูบๆ เบิ่ง กล้องบ่เห็น อ๋อ โอ้ คันแม่นข่อยมาก็บ่ได้กินหย่อนดอก <laughs> ตาเดิน
ๆ แต่ซุ่มเคลียร์ก่อนก็ยังบ่เห็นเนาะ
เออ เขาเคลียร์อยู่นี่มันอยู่
บ่ฮอดเด้
เหลือตาเขา
เหลือตาเขาพี่น้องเอ้ย กินหามาแต่เว็น
เฮานี่ต้องเปิดเบิ่งคักๆ นี่ป่าหมุนดอนเนาะ
โอ้ย เกือบเหยียบหามึงเลยพี่น้อง พ้ออีกแล้ว
โอ้ บานแล้วเว้ยตัวนี้
ป่าเห็ดไค ดอกบาน ดอกบาน
บานแล้ว
ป่าเห็ดไค ป่าเห็ดไค เกือบเหยียบ ก้าวขางก็เป็นมูลเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีสองดอก ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้บานแล้วเนาะ
บานนะ จนสิเน่าแล้ว
จนสิเน่า
จักแต่มื้อใด
มาตรฐาน
วาสนาเหลือตาจังได้กิน อย่าปาก อย่าปาก หาใหม่ก่อนจังสู้กัน
ทำนี่เขาได้ป่นเลยเด้ ได้ป่นแล้ว
สามสี่ดอกอะ
สามสี่ดอก ป่น ป่นหนึ่งแล้วอะ หาต่อไปพี่น้อง พอได้แกงอยู่บ่ หากินเก่าเขาเนาะ
นี่ ข่อยก็พ้อคือกันเด้อ
เห็ดเผาะบ่นี่
เห็ดเผาะ แม่นบ่
เห็ดเผาะจังได๋
อีหยัง
โอ้ จังได๋อีหยัง
โอ้โห ตา
เห็ดเผาะเพิ่นว่า
โอ้ ว่ามันสิเห็นคือหมู นี่นี่อีหยังขาวๆ นั่นน่ะ
นี่เห็ดเผาะ
เออ นี่ เอาที่ละ อู้ สามหน่วยพุ้นเด้อนั่น แม่นี่ เออ นี่ข่อยเห็นดีๆ เอาไงเอามา แก้ตัวอีดีนี่ สามหน่อพุ้นจริง เหลือตาเขา
โอ้
ของแท้เลย
เหลือตาเขาเจ้า มาบ่พ้อเขาเจ้าย่างกาย
ตาเดินๆ ก็เห็นอยู่แล้ว นี่ บ่แม่นในบักแต่ตัวละ
เอา
เคียง เบิด อดรอด สามหน่อตาเปียกๆ
โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ได้พอแล้ว ป่นแล้วล่ะ ฮะ ยัง
พอแล้ว พอแล้ว
ยังอีก พ้ออีหลี
พ้อยังคนน่ะ
เห็ด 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 เห็ด
โอ้ หามาเฮาแต่สิเห็นเนาะ
โอ้
เห็ดไค เห็ดไค
เอา พี่น้องมากันนะ โอ้ นั่นก็มี นั่น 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 อยู่ไส นั่น นั่น นี่ นี่
อ๋อ โอ้ ตาข่อย
โอ้ ตาเดินเลย
บ่เห็น
ตาข่อย
เออ เอา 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 นะ พี่น้อง ได้ป่นแล้วพี่น้อง ได้ป่นแล้ว
แต่มาโซ่พี่โซ่น้องนำตั๊ว เดี๋ยวลงตะกร้าได้เพิ่นนี่
ดอกตูมๆ เลย จะไปเฮ็ดป่น จะเฮ็ดป่นให้เบิ่ง ป่นเห็ดไค
แม่น
สุดยอดเลย ได้ดอกตูมๆ พี่น้องเลย ฮะ เก็บสองดอกนั้นนำ ฮะ เดี๋ยวพาไปเฮ็ดกินบาดนี้ พออยู่แล้วเดี๋ยวจะย่างรอบไปที่หน่อยก่อน เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะ คันพ้อหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ซ่อมนี่ครับ เดี๋ยวแลงแล้ว ไป ย่างเข้าไป ตาเหลืองพ้ออีกแล้ว ของแท้
ปกติมันต้องอยู่เป็นหมู่เลย แม่นบ่ เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย มองบ่ส่วงอยู่เด้ เออ อีหลีเว้ย โอ้ย ข้อยก็คิดว่าเห็ดเผาะ แม่งย่างกันหลาย
ย่างพี่น้องย่าง เห็นไหมล่ะก็ย่าง
หอม สุดยอด
โอ้ กลิ่นออกเลยพี่น้องเอ้ย กลิ่นแบบ กลิ่นของเห็ดไคอะนะ มันสิพอถืกความร้อนแล้วมันก็สิใส่ขึ้นมาใส่จมูก คันไผเคยได้ลิ้มลองรสชาติของเห็ดไค ป่นเห็ดไคแล้วนะครับ ทุกคนจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง บ่ต้องใส่หยังหลาย บักพริกกับเห็ดไคเท่านั้น ปลาแดก ชูรส น้ำปลา แค่นี้บ่ต้องใส่อะไรมากมาย บางคนใส่หอม ใส่กระเทียม มันจะตัดกลิ่นของ โอ้ ของสุดยอดพี่น้อง ตายเลยพี่น้อง บ่เสียบแต่แก่เท่านั้นละ เป็นหยังวะติ มันบ่มีลิ้น เขาว่า เรียบร้อย นี่พี่น้อง แจ่วเห็ดไคที่เฮาไปหามาเวียง แล้วต้มไข่ ไข่มันบ่ค่อยดี มันต้ม มันถึงแล้วไม่ค่อยกิน นี่ผักครับ เบิ่งผักพี่น้อง นี่ ผักแว่นนะครับ ข่าอ่อนลวกนะครับ บักเขือ บักแตง มา ลุยกันเลยทีเดียว ชิมกันนะ คำแรกแหกหมาน นี่ครับ เห็ดไค ไข่สำรอง
ไข่
แซ่บๆ พี่น้อง หอม หอมพี่น้อง ขอบคุณครับ หาข้อ ขาอ่อน หอมครับ
อ่ำ กลืนน้ำลายลัดเด้
จะปรุงกันครับว่า ขออนุญาตมุมมาม ของแซ่บ มา ทำยังไงพี่น้อง ทำไปแล้วมาดิ